เขาตื่นขี่ขันขา บัดใดแท้เขาตื่น
อ่าคอมเมนต์มาครับน้องนางหางเครื่องจวดคักแน่จวดคักแน่เขาบอกเขาบอกว่าให้เดาคักแน่ว่าสัน
ตกใจมาลำตกใจมาลำกะยานตาย ให้มีป่ายมาบูแคบไม่ค่อยแน่ให้มีป่าย
มีหลาย ๆ ท่านเข้ามาเอ่อเข้ามาดูใหม่นะฮะมีหลาย ๆ ท่านเข้ามาจากการที่เขาแชร์ไป
สีซอด
บางคนอาจจะสงสัยว่าดีเจโคยเสียกเป็นใครครับผมขอกราบขอความกรุณาท่านดูโปรไฟล์ผมก่อนว่าผมคือใครแล้วท่านจะตกใจว่าผมมาทำแบบนี้เพราะอะไรผมทำเพื่อความสุขของประชาชนโดยอยู่บนพื้นฐานไม่สร้างปัญหาให้ประชาชนสร้างประโยชน์ได้ไม่สร้างปัญหาก็พอจวดจวดเบ้าหลายยายห่างเบ้าหลายเจ็บคอจวดย่าไปโลกสวยไปไกลๆตีนถือตีนบ่คือถือเลขเด้อ
เจ็บคอบ่ครับอะไร พิเศษคนถึกตัวครับ ขอเสียงคนถึกตัวหน่อยเลย